Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นตัวของ เอโซ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก็เป็น เอโซ skin ใหม่นะครับ บอกได้เลยว่า skin นี้สวยมากๆนะครับผม ใครที่เป็น main เจ้ามังกรเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะ และตัวของเซตมาห้าวอะไรเนี่ย อือหือ มาให้เราได้ stack เฉยวิแต่เหมือนเขาเอาจริงนะเนี่ย รุ่นนี้ไม่พูดเล่นนะเนี่ย รุ่นนี้ไม่พูดเล่น รุ่นนี้ไม่พูดเล่น อือหือ ยังไงไปไหนละ อ่า น่าจะได้อยู่นะ ถ้าไวต่อยโดน เรียบร้อย แฟดปุ๊บต้องแฟดไปชาร์จ เรียบร้อยแบบนี้ first blood มาแล้วครับผม โอ้โห เหมือนพยายามจะมากดเราต้นเกมครับ แต่ว่ากดไม่ได้นะ ดีนะที่วายเลือกที่จะมาซ้อนเรานะครับ แบบนี้สวยงามแบบพระรามแปดเลย เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ตรงนี้รีบกลับบ้านก่อนนะครับ เราเจอเซตเนี่ยเราก็ต้องระวังระวังนะครับ เพราะเขาเป็นตัวละครที่สามารถฆ่าเราในเลนได้นะ เดี๋ยวเขาพยายามจะกดเราครับ เรียบร้อยแบบนี้แต่ว่าเจ็บเองนะ แบบนี้เจ็บเองนะครับผมพ่นไปเลยครับ นี่ไง จะฆ่าเราแต่ว่าเมื่อกี้ต้นเกมนายเสียไปเยอะนะ เรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งคิวครับสำหรับตัวของเซตครับ เรียบร้อยครับ กดเราไม่ได้ครับ แบบนี้เราจะได้เห็นมังกรแน่พังงาดในช่วงท้ายเกมแน่ๆ แต่เลนอื่นเราค่อนข้างยับอยู่นะ เดี๋ยวเราไป gank ซะหน่อยดีกว่า ทางด้านเลนบนเนี่ยโอ้โหโดนลึกมากครับ เป็นตัวของอ่าซิเวอร์นะครับ top lane ด้วย แล้วเขามีตัวของปูอยู่ ถ้าเดินไปเขาก็เห็นนะอ่าแต่ว่าเขา warp แบบนี้อาจจะซ้อนทันครับ โอ้โหเรา warp คู่แบบนี้กด ulti ลงไปบึ้มแต่เขาหลบได้แล้วตัวของเซตพยายามจะฆ่าเรายังไงยังไงเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะอืมต้องแฟดออกไปครับผมอ่ามาช่วยตัวของการเลนเอาไว้แต่ตัวเองเสียแฟดนะช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับแต่เมื่อกี้เสียดายนะผมเอาตัวของการเลนไม่ได้ครับแต่ว่าเสีย ultimate ไปแล้วฮะตัวของเซตอ่าเรียบร้อยเดินมาแบบนี้ขอเก็บ stack นะครับดาวตกหน่อยนะ อ่าตัวของเอโซเนี่ยถ้าเกิดต้นเกมกดเขาไม่ได้เนี่ยท้ายเกมไปเขาจะเป็นบอส map นะครับกดหลุมดำแบบนี้แล้วก็ชาร์จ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 อย่างนี้ครับผมเรียบร้อยนะเคลียร์เลนไวมากครับ เซตฝั่งตรงข้ามเลือดน่ากินมากเลยเราบินไปพ่นใส่เลยดีไหมแบบเนี้ยปรือตายไหมโอ้ยผมกด ignite ไม่ทันเลือดเหลือนิดเดียวแต่เมื่อกี้ผม ignite ได้นะตายฮะตัวของเซต อ่าเสียดายจัดครับโอเคจะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเคลียร์ wave นี้เสร็จแล้วก็ถอยนะเพราะ mana เรากำลังจะหมดแล้วครับแต่ว่าอีกนิดนึงเราจะได้ตัวของ Rylai's Scepter แล้วครับเดี๋ยวเรามาเก็บวอร์ดอ่าไม่ใช่วอร์ดเขาเรียกว่า Honeyfoot นะไม่มีด้วยตรงนี้อ่าแต่ว่าตรงนี้ครับมี Honeyfoot ฝั่งตรงข้ามอยู่เดี๋ยวเราเก็บเลยแล้วกันแล้วตัวของเซตมาครับเราบินออกมาครับแบบนี้น่าจะอือหือเรียบร้อยแบบนี้โอ้โหเอมเบซ่ามาอีกอือหือแฟดเข้ามาล่อ spell ulti เยอะมากครับฝั่งตรงข้ามเอาเราสุดจัดครับแต่ว่าเราไม่น่าหิว Honeyfoot เลยนะจริงๆน่าจะควรกลับบ้านไปตั้งแต่แรกนะครับไม่งั้นก็คงไม่ตายนะแต่ว่าเพื่อนเราโดนหนักมากเลยนะเลนอื่นโอ้โหเพิ่งเห็นสกอร์ทีมตอนนี้สามสิบแล้วนะอ่าเหมือนวายจะเลือกเปิดมังกรน่าจะฝั่งตรงข้ามมาดึงมังกรออกไปแล้วตัวของเซตเดินมาปาชูริเคนมาแต่ไม่โดนเราครับตอนนี้มีเพียงแค่เรานะกับตัวของวายที่เอามังกรกันสองคนครับตัวของ เอ ดี ซี กับ support ยังไม่มาแล้วเหมือนจะตายในเลนด้วยครับแบบนี้ไม่สวยครับแต่ว่าตัวของวายพยายามรีบเอาตัวมังกรอยู่แล้วตัวของแอสตายไปแล้วครับตัวของแบนกำลังจะตายต่อแต่ว่า warp กลับบ้านไปตัวของวายได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมจะไม่กด skill สองนะผมจะรอบินขึ้นไปข้างบนครับอ่าตอนถอยดีกว่านะจริงๆอยู่เป็นเพื่อนวายนะฮะแต่ว่าต้องอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้โอเคยิงไปยังไงตัวของเซตอือหือเมื่อกี้ไม่รู้แฟดหรือ Living Shadow นะเกือบได้หนึ่ง kill ครับแต่ว่าคือโอ้โหเลนเราตายหมดเลยนะทั้งเลนบนเลนล่างนะครับยังมีตัวของไว้ยังแบบว่าช่วยเดินเกมอยู่นะตอนนี้แล้วกดยงกดยอมอะไรก่อนนี่ตอนนี้เรามีบอสครับผมว่าผมน่าจะแบกได้นะเกมนี้เราแค่ต้องพยายามเล่นใจเย็นนะให้เพื่อนกอดป้อมเอาไว้ครับผมว่าผมน่าจะแบกกับวายได้อยู่นะโอ้แล้วเลนล่างเราโดนกันอีกแล้วครับตายอีกแล้วตัวของแอร์ครับแจกไม่พักครับโอ้โห double kill แบบตัวของแบรนด์นะเราตู่ฝั่งตรงข้ามมาเยอะมาก ulti เรายังไม่มีนะครับผมสิบห้าวิเลยนะแต่มี stack ของ Stardust อยู่ครับ พุ่งเข้าไปเลยแบบนี้ยังไงได้ไหมอือหือตัวของเซนน่าเลยแค่นิดเดียวโอ้โหแล้ว skill หนึ่งผมไม่ถึงแบบนี้ผมไม่น่ารอดครับกดตัวทองยื้อทำไมก่อนโอ้ยชิบหายแล้วทีมเละหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ทีมเราก็ยังตายกันไม่พักนะแต่ว่าตัวของวายนะแลกตัวของเซตไปได้ครับแล้วเหมือนตัวของคู่ดูโอมันจะมาอีกหรือเปล่าตอนนี้ผมมี ulti นะยังไงตัวของเซนน่ามาเฮฟจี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 ครับเรามีฟอร์จูนแรงมากมีฟอร์จูนแรงมาก ulti ยัดเข้าไปเลยแล้วกันแบบนี้อู้หูพลังแบบว่าพลังแห่งจักรวาลครับเรียบร้อยแบบนี้ตัวมีฟอร์จูนตายไปอีกหนึ่งครับตัวของวาย double kill ไปนะโอเคมันยังพลิกได้อยู่นะมันยังไม่ถึงกับแพ้นะครับแต่ว่าขอแค่เพื่อนเราเลือกไปแจกนะครับแล้วก็ช่วยเอา object นะด้วยความที่ตัวเราเป็นเอโซนะครับมี skill สามนี่ของการยื้อเลนเอาไว้ได้ครับดูดหลุมดำเข้าไว้ครับแต่เหมือนตรงทางด้านเลนบนจะโดนหนักครับเดี๋ยวต้องเดินไปซ้อนซะหน่อยนะยังไงครับตัวของเอมเบซ่ากำลังจะตายนะ คนรอเลย G G แบบนี้ G ครับ G G G แต่ว่าตัวของ Y ตายไปแล้วแต่ว่าป้อมยิงปึ๊บเรียบร้อยตายไหมสวยงามพระรามแปดครับแล้ว Y ได้นะน่าจะเป็น buff แดงเผาตายครับโอเคเราก็ฟาร์ม stack ต่อไปครับน่าจะไหวอยู่ครับป่าเราแบกได้ครับช่วยเราแบกได้นะแล้วตัวของฝั่งตรงข้ามเดินมาเยอะมากจีรอวิชิบหายผมโดน skill ล็อกขา ulti ดักไว้ก่อนเลยแล้วกันจังหวะนี้เรียบร้อยโดนไปสามตัวครับแล้วเหมือนตัวของการเล่นพยายามจะมาเล่นต่อแต่ว่ายังไงเพื่อนไม่ต่อครับเราไม่มี mana ด้วยนะดีแล้วที่เขาไม่เล่นต่อนะไม่งั้นเราก็อาจจะตายได้ครับถ้าโดนเขาโถมใส่ อ่าแล้ว carry เราตายอีกแล้วครับตอนนี้ตัวของมังกรกำลังจะเกิดนะครับผมอีกประมาณแปดวิเท่านั้นนะเพื่อนเราโดนโถมหนักมากทางด้านเลนล่างครับอ่าแล้วเพื่อนเรากำลังยืนอยู่โอเคตัวของวายพยายามเล่นอยู่แล้วผมวางหลุมดำโซนไว้สวยมากครับแบบนี้ยืนจีครับมุมสวยมากโอเคติด collector ตายไปหนึ่งตัวของเซนน่าพยายามจะหนีครับแบบนี้ครับเรามีเลไล scepter ครับจีจีเรียบร้อยตายไปหนึ่งตัวครับตัวของเซตจังหวะนี้ยังไงเพื่อนหนีไปหมดแล้วโอ้โหเป่าก็แฟดออกไปครับตัวของมังกรผลักเราทำให้ skill หนึ่ง cancel นะครับผมตัวของการเลนพยายามจะเข้ามายืนเอาไว้โดนหลุมดำระดูดครับโดนหลุมดำระดูดโอ้โหยังไงจังหวะนี้จีครับจีจีเนี่ยมาครับขอขอชาร์จ stack เล่นครับปั๊ม stack เล่นครับเรียบร้อยตายไปครับตัวของแบนฆ่าตัวของการเลนไปได้แล้วตัวของเซตโดนเผาตายไปอีกครับเรียบร้อยแบบนี้ได้มังกรมาอีกหนึ่งตัวครับสวยงามครับอ่าฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะเราดันบ้านได้ต่อเลยเนี่ยตัวของมิฟอร์จูนครับอ่าเขาอาจจะตีเคลียร์บ้านหรือเปล่ายังไงอ่าน่าจะได้อยู่ครับปล่อยให้เพื่อนเราตีบ้านไปนะเพราะฝั่งเราเป็น carry สองตัวครับเอาแต่ carry เราอีกตัวหนึ่งไม่ได้มานี่หว่าแต่ตัวของซิลเวอร์ตีอยู่ครับ จี จี จีครับถอยถอยถอยเพื่อนถอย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 คือตอนนี้ผมห่างเพื่อนไม่ได้เลยนะเพราะเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจ้องจะเดินไปโดนไม่ก็บวกตลอดเวลาเลยครับต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อนเอาไว้ครับเก็บ skill สองไว้รอชาร์จนะแล้วเหมือนน่ะวายเข้าไปแล้วครับตัวของเซนน่าครับจังหวะนี้ครับ G ครับ G เรียบร้อยตายครับผมตายไปหนึ่งตัวตัวของมิสฟอร์จูนตัวของเอมเบซ่ามิสฟอร์จูนครับโดน ulti ครับผมไอ้พลังแห่งจักรวาลบรึมโดนออร่าระเบิดเข้าไปครับตายไปอีกหนึ่งตัวครับ double kill ครับแล้วเหมือนเซตครับอยู่ทางด้านเลนล่างพยายามจะวัดกลับบ้านอยู่ไม่ให้กลับง่ายๆครับวายเดินไล่ต่อแล้วแฟดไปแบบนี้แต่ว่ายังมีป้อมอยู่ป้อมล่างยังไม่แตกครับแต่ว่าน่าจะเอาได้ผมมีอีกไนครับเป่าปึ๊บเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งตัวครับตายไปสามตัวฝั่งนี้คือคุ้มจัดครับแล้วเหมือนเพื่อนเราจะฆ่าตัวของกาลินได้ด้วยนะโอ้ยเอมเบซ่ามาใจเย็นใจเย็นใจเย็นบินครับบินเขาใส่สูตรจัดเขาจะเอาเราเขาจะเอาเราโอเคแต่ว่ามีตัวของวายมารับเอาไว้ครับเมื่อกี้ตัวของเอมเบซ่าแบบว่ากะฆ่าเราเต็มที่เลยนะเพื่อนเราบวกอีกแล้วครับผมต้องบินไปช่วยครับมาแล้วมังกรอวกาศมาช่วยแล้วจ้าจีได้อยู่ตัวของเซนน่ากำลังจะตายแล้วแอสกำลังตีฟรีอยู่แบบนี้เรียบร้อยครับได้มาสองตัวครับบารอนนาชอดีกว่าพวกเราทุกคนอ่าทุกคนครับมาบารอนดีกว่าแอสเหมือนแอสจะเดินมานะโอเค เดี๋ยวผมจะยืนโซนเพื่อนข้างบนนะเกิดอะไรขึ้นมาผมจะมีแฟดหรือ skill สอง warp ลงไปได้ครับแต่ว่าอ่ามีแค่เรานะครับผมที่มากับตัวของแอดแล้วก็ตัวของวายครับแต่ไม่เป็นไรขอแค่ป่ามาก็พอการเลนเดินมาเช็คแล้วครับจังหวะนี้โดนหลุมดำดูดเข้าไปครับ จีครับจีจีโอ้โหมี barrier โอ้โหแล้วโดนตัวของบารอนเสกบารอนผู้เล่นคนที่หกครับ กำลังเผาเลยนะอ่าตอนนี้ก็มาวัดกันที่ smite ของวายครับอุ้ยแล้วผมกดตีผิดไปลงตรงไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมก็จะกดยกเลิกครับเรียบร้อยครับเพื่อนเราตายครับแต่ว่าตัวของวายได้บารอนอยู่ครับแล้วเหมือนวายจะขึ้นไปต่อแบบนี้แต่มาเล่นได้ไงมาเล่นได้เรียบร้อยสวยงามครับอ่ ช็อตนี้สวยครับผมผมได้ double kill มาตัวของป่าได้ Baron ครับ อ่าเดี๋ยวขอเก็บฮันนี่ตรงนี้ก่อน ตัวของ mana จะหมดแล้วแบนมาเดินแย่งเราอีกโอ้ยเนาะแล้วตัวเอมเบซ่ามาครับจีครับแบบนี้จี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 อ๋อจะตายกดตัวทองก่อนโอเคเพื่อนเอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้เซนน่ามันจะยิงเราอืมต้องแฟดออกมาอ่าเรียบร้อยแบบนี้ผมกลับเข้าไปครับปล่อยลำแสงเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง kill แล้วโดน ignite เผาอูจะตาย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 บินบินบินโอเครอดครับผมเกือบโดน ignite เผาตายนะและตรงกลางเราครับบวกกันอีกแล้วตัวของแบนตายแล้วแอดยิง ulti ไปช่วยแล้วตอนนี้ตัวของซิลเวอร์กำลังโดนยำอยู่ครับผมแต่ตัวของอ่ากาเลนครับมึนงงครับแบบนี้โดนหลุมดำดูดวิลโดนใบ skill โดนยกเลิกครับแอดมาใครให้ต่อตัวของกาเลนพยายามจะเข้ามาฆ่าเราแต่ว่าโดนเราจี่ตายไปอีกหนึ่งตัวครับอ่าเมื่อกี้ตัวของเซตเหมือนจะรอดไปได้นะ อ่าตอนนี้เราก็ Legendary Kill นะครับมีค่าหัวค่อนข้างเยอะนะต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆนะแล้วตัวของเซตครับอยู่นั้นทำอะไรยืนนิ่งด้วยอ้าวยืนนิ่งด้วยแบบนี้พิมพ์ด่ากันอยู่หรือเปล่าพิมพ์ด่ากันอยู่หรือเปล่ามานี่เรียบร้อยขอ kill หนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวส่งกลับบ้านให้แล้วตัวของมิฟจูนมิฟจูนทำอะไรคว้ากลับบ้านเหรอไม่ไม่ใช่เคลียร์เลนเหรออือแฟดไปครับเรียบร้อย อ่าตัวของมิฟจูนไม่มีแฟดแล้วนะแต่ว่าผมน่าจะยังยืนต่ออยู่ได้นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวใครที่เข้ามาได้นะก็จะมีแค่ตัวของเซตแต่ว่าเซตตายอยู่ครับอีกสองวิเราจะมี skill ล่อนเลยครับผมฉันจะบินบินไปจะเอได้ข่าวว่าไม่มีแฟดนี่เราอ่ะไม่มีแฟดนี่เราอ่ะเรียบร้อยแล้วก็บินกลับลงมาครับผมบินไปไกลครับเรียบร้อยตอนนี้ stack เราครับค่อนข้างที่เยอะมากๆนะแต่เพื่อนเราเหมือนจะบวกกันอีกแล้วแต่ว่าทุกคนกดยอมแพ้ซะแล้วครับมังกรโซนะครับผมกำลังจะได้แต่ว่าไม่ทันได้เล่นเลยครับผมกดยอมแพ้ไปแล้วครับ จี จี ดับเบิลยู พี ครับสำหรับแมตช์นี้นะก็โอ้โหตอนแรกเหมือนจะยับนะครับแต่ว่าดีนะที่กลับมาได้นะช่วยแก้เกมกับป่านะก็ยังถือว่าโอเคอยู่โอเคครับตอนนี้ก็ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ S ครับผม เอ็ม วี พี ครับผมฆ่าไป สิบสอง ตาย สอง Assist สิบ ครับสำหรับมังกรอวกาศตัวนี้ครับผมเป็น skin ระดับ Legendary ที่จัดได้ว่าสวยมากๆของ Aurelion Sol เลยนะก็ใครที่เป็น main มังกรเนี่ยผมบอกได้เลยว่า skin นี้ไม่ควรพลาดนะถ้าซื้อตอนนี้คือมันมีกรอบให้แล้วก็ราคามันค่อนข้างที่จะลดอยู่ครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะถ้าเกิดมันหมดช่วงนี้ไปเนี่ยมันจะซื้อราคาเต็มนะใครที่เป็น main มังกรเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับส่วนใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่เนี่ยก็ฝากเพจพ่อมด Clever Pay ไว้ด้วยนะครับมีโค้ดส่วนลดครับใส่โค้ด KHAZIX รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกครับรายละเอียดที่ใต้ description นะครับผมก็ฝากร้านไว้ด้วยนะก็เติมร้านนี้ก็เหมือนสนับสนุนผมให้เขาจ้างผมต่อไปเรื่อยๆนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นโหลด Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับผม